ลืมกดอัด เออ
คุณแล้วดูสี่กับห้าผมบอลด้วย
มาละ สวัสดีอีกครั้ง เราพบกันแล้ว
ตามกี้ลืมกดอัดนะครับ Lungjaide
เราพบกันอีกครั้งแล้วใน แอล แอล วาย List
อย่าลืมกด subscribe ให้ Lungjaide
อย่าลืมใช่ อย่าลืมกด subscribe ให้ Lungjaide
L U N G
Lungjaide พูดทุกคลิปเลย แต่ไม่มีใคร subscribe ให้เลย
เพราะว่าผมบอกว่าผมหาช่องไม่เจอครับผมพิมพ์ Lungjaide แล้วหาไม่เจอครับ
ไม่ใช่สิคุณดูคลิปนี้แล้วคุณก็เลือกลงมาด้านล่าง
อ๋อ
พิมพ์ไว้ให้แล้ว
น้องลองดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ลุงใจดีนะครับ
เอ อ
ช่องจะชื่อ Big Play League แต่เขาคือ Lungjaide นะครับ
ได้โปรดเถอะ ซื้อลองซอสไป
ได้โปรดอันไลค์
เดี๋ยวได้โปรดกดไลค์ดิเฮ้ยไม่ใช่ได้โปรดกด sub ดิ
อ๋อ
เออ
แจ็คแจ็คนี่คนดูเยอะเพราะอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
Who's next?
ตายแล้ววาจีลาก่อน
มาอ๋อมา มา มาตีโป๊ะนี่ skill สามเลย
Now it's my turn.
โอ้
เคาน์เตอร์ เหมือนเดิมครับ ที่เราอัพ skill สามก่อนเพราะว่า test มาแล้ว อัพ skill สามก่อนแล้วมาตี red buff เนี่ยเหลือเลือดเยอะสุด
Blood.
หืม
Ally slain.
หืม
หืมคืออะไร
เปิดบัตรแล้ววะ
Surprise! I'm back. Ready for battle.
โอเคแล้วก็อัพ skill สอง
โอ้ยแรงยังวะ ดมแม่งแรงยังวะ กินกล้วยก่อน
กินกล้วย
Bring it on.
ได้คนนุชอุ้ยเยี่ยมเจ็บ
Ally slain.
Who wants a piece of the champ?
อืม
อืมจะได้
โอ้
ป่าจะมาป่าจะมาซับเสร็จว่าป่าต้อง
โหเซตเซต
ต่อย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 
มาเป็นไงล่ะคุณ
Bring it on.
เซตเซตเซต
Now it's my turn.
อือหือเซต
ว่าอย่างเงี้ยนะจีนะต้องมานะ
เซต อือหือเรียบร้อย แก๊งไปหนึ่ง
กลับเดี๋ยว
Who's next?
รีบดัน
จ่ายแฟดไปแต่ว่าแก๊งยาสุโอะได้คุ้มอยู่ แก๊งเสร็จแล้วเราก็ลงมาเอาโกเลมนะครับ
Surprise! I'm back.
จริงเมื่อกี้ถ้ายาโอ่งวิ่งเข้าป้อมนี่อาจจะรอดนะแต่ดันวิ่งฉีกไปข้างบน
กีมันเริ่มบนนะ
เซตตายอีก
คุณบิ๊ก
เซตตายอีก
เอ
Who wants a piece of the champ?
เดี๋ยวเราจะไป แก๊งโอลาฟ
แล้วหยีมานะหยีมานะ
It's on.
หยีมันยึดบนแล้วนะ
ดูก่อน
Ally slain.
Bring it on.
เอ้า
Middle turret is under attack.
เซต ตายเฉย
เฮ้ยมันตายเยอะจังวะไอ้ห่า
เดี๋ยวใช้คำว่าตาย มันเล่นไม่เป็น
ไม่เป็นแล้วเลือกเซตมาทำไม
ก็โดนแย่ง
ไอ้คน
ไง
หนูอดทนก่อนนะ
โดนแย่งมังกรเหรอ
คุณบิ๊ก คุณบิ๊กไม่ ต้องมาบนเลยนะ
Middle turret is under attack.
ได้ได้ได้
ข้างบนเนี่ยหวาดประมาณห้าอันมันสามตัวช่วยกันหวาด
โหดเจ๊ง
<laughs> ผมเห็นปักพุ่มเดียวกันประมาณสามอัน คุณไม่ต้องมา
เนี่ย รอ
Bottom turret is under attack.
รอแก๊ง ซ้ายซ้ายซ้ายเร็วๆซ้าย
Who's next?
เหมือนแม่งจะรู้ ไปแล้ว อ้าวโดนเฉย โอ้
Ready for battle.
อะไรวะ
You have been slain.
โดนโอ
เฮ้ยใครโดนโอยอีกแล้ว
โดนโอ ผมมาสิ
โอ้ปั้นโอกันใหญ่เลยใช่ไหมละ
ไอเซตเนี่ยแหละมันทิ้งทิ้งเลน
It's on.
โอมันเลยมีเวลาโยก ปวดหัวกับเซตจ ริ
Top turret is under attack.
งๆ
ไปไปฟีดต่อละไปฟีดต่อละหัวร้อนหัวร้อน
อะไรของมันครับ
ไปฟีดโปะต่อ
Who's next?
Enemy killing spree.
Surprise!
ชัดดาวน์ที่คุณ
You have slain an enemy.
เอ อ ชัดดาวน์ ไป
Bottom turret is under attack.
นี่มา
รวยๆ
Top turret is under attack.
มังกรคุณ บิ๊กมังกร
มาเอาได้แล้ว
The dragon has
เอาไม่เอา
ก็เอาคืน
spawned.
ไม่เอาหรอกผมเสียเปรียบ
ฮะ
สู้หยีไหวปะล่ะ
ไหวดิ
มันไปเอามังกรกันอยู่
เชียร์ว่างกัน
ไหวดิ
เชียร์ว่าง
It's on.
เฮ้ยคุณนึกว่ากันก่อนไปไหน
มาเลย
คุณจีไม่อยู่นะ
Now it's my turn.
เดี๋ยวเอาโออีกรอบ
Ready for battle.
Top turret is under attack.
เข้าลึกใช่ไหม
Middle turret is under attack. Ally slain. Enemy slain.
เซตครับอย่าเดินโยกเลยครับพี่เซตเก็บตังค์เถอะครับ
Bring it on.
เอ้า
ขอร้องนะครับ
โลกไหนอ่ะ
ไม่รู้มัน
Bottom turret is under attack.
พี่เซตเดินโยกจนพี่เซตไม่มีเงินแล้วนะครับ
Ally
Who's next?
กูไม่อยู่กับมึง
slain.
นั่นตายอีก
ได้แต่ไม่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
โยกไปตายเฉยครับ
กูรู้เลยว่าไม่ต้องตาย
อะไรของพี่ครับ
Now it's my turn.
ที่นี่รู้ได้เลยว่ามันต้องตายแน่นอน
Who wants a piece of the champ?
อืม มังกรเอาไม่ได้นะต้องปล่อยละ
แย่ว่ะ แม่งต้องมา
Top turret is under attack.
ช่วยเซตด้วยเหี้ย
Is under attack. The enemy team has slain the dragon.
มังกรเอาไม่ได้ เพราะว่าถ้า
เฮ้ยโหหิจะตาย
เฮ้ย
Middle turret is under attack.
โอ้โห
Ready for battle.
โอ้โหโดดไม่ถึง
Ally slain.
โอ้โห
Bottom turret is under attack.
เซตคืออะไรเนี่ย
Top turret is under attack.
โอ้ตานี้ บอกเลยปวดหัว หนัก
Turret is
เฮ้ยบวกมันหน่อยดิ
มาก
under attack.
My turn.
แม่ง อ่าแบบนี้
ปวดหัวหนักมาก
It's on.
เวลศูนย์ห้าว่ะแล้วดูไอเทมแรก ของมันออก
The Rift Herald has spawned.
ดอกกุหลาบด้วย
อ๋อ เยอะเลยกู เป็นไงวะเนี่ย
Middle turret is under attack.
Surprise!
ปวดหัวเลย
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
Ready for battle.
รู้จักกันเฮ้ยมันมีเกาะว่ะ
หืม ยาโอะเงินแม่งไปหกพันแล้วอะ
หาย ขัดแล้วนะ
หกพันยาโอะ ยา สุโอะเงินนำไปหกพัน
Who's next?
แล้ว
Middle turret is under attack.
Surprise! I'm back.
สวยไม่รู้
Ally slain. Enemy slain.
นี่เรียกเซตไต่ อยู่เนี่ย
Middle turret is under attack.
ปล่อยแน่
ใครช่วยมัน
เฮ้ย อยู่ดีจันหน้า
The enemy team has slain the Rift Herald.
มาเฉย
มันไม่ใช่เซตว่ะ คุณจี
Bottom turret is under attack.
โอ้โห
อะไรนะ
ไอ้บิ๊กว่ะไอ้บิ๊ก
First turret destroyed.
บวกกับยาโอะอยู่ตรงกลางเพื่อนแม่งมาช่วย
ผมนึกว่า
ใครช่วยเขาจะตายกันหมดเลย
ไม่ใช่หมายถึงเพื่อนฝั่งนู้นน่ะเพื่อนมันฝั่งนู้นทีมฝั่งนู้นมันมาช่วยยาสุโอะผมบวกกับยาสุโอะกลางๆอยู่หนึ่งหนึ่ง
Enemy slain.
นึกว่าคุณเป็นเซต
Middle turret is under attack.
คุณเกม
ผมเลย ทิ้งเลยไงเมื่อกี้ผมทิ้งเลย
เออแต่ทีมแต่ทีมผมมันไม่มีใครมาเลย
เป็นเซตผมทิ้งเลยแล้วผม
Bottom turret is under attack.
ไปไม่เราผมคือคุณคือเซตอ่ะผมก็เลยไม่ไม่ช่วย
สุดยอดจริง
Bring it on.
ผมไม่มีเลือดเลยผมบอกผมช่วยใครไม่ได้เลย
ผมเลือดเต็มเลย
อย่าตลกเซต
Who wants a piece of the champ?
โดดมาดิโดดมาดิ โดดมาดิ
แล้วมันก็ไม่กันแล้วนะบ้านกูยึดละเกม
Surprise! I'm back.
ใหม่ละเซตใหม่ละ
It's on.
เซตแม่งเล่นแบบ ไม่อยากจะใช้คำหยาบ
แต่
ผมเล่นโง่จัด
Now it's my turn.
Enemy slain.
ทำไมผมได้วะ
ก็คุณมาลาดผม
ผมไม่ได้ร้านเลยผมแค่กด บินแล้วผมมี
Who's next?
วงแหวนอยู่รอบตัว
Top turret is under attack.
ผมไม่เคยรัดใคร
You have slain an enemy. Top turret is under attack.
มาเลยนี่มา เมื่อกี้นี้ทำไว้เจ็บ
เอ้ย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 เอเรียวมา
เอาโอลาฟก็มามาทุกคนเลยทีน
Been
ี้
คุณบิ๊กคุณบิ๊กคุณบิ๊กคุณบิ๊
slain.
ฝั่งเขาเล่นเป็นทีมฝั่งเขาเล่นเป็นทีมต้องชมต้องชมว่าเขาเล่นดี
ก
เขาเล่นไม่ค่อยดีหรอก
เขาเล่นดีทีมเขาโยกซับกันตลอด
คุณอย่าใช้คำว่าทีมเรามีแค่สามคน
เอา ผมไม่ได้ว่าอะไรนี่ผมไม่ได้ไม่ได้เปรียบเทียบอะไรเลยผมแค่บอกว่าเขาว่า โยกซับกันดี
Wants a piece of the champ?
เออคุณก็ล้อตัวเฉย
ใช่ผม
อ้าว
ผมมา
เฮ้ย
รู้คุณรู้จะตีปู
ผมคุณดูเซ็ตผม มันมาแย่งคีปผมแล้วเนี่ยมึงไปฟาร์มตรงกลาง ทีหำ
Bring it on.
ก็เหมือนตอนแรกมันมาแย่งคีปป่าผมนั่นแหละ เล่นอะไรก็ไม่รู้มั่วหมดเลยเซต
โห
Who's next?
มึงไม่มีของเลยเหรอ
ไม่มีก็มันตายรัวๆเลยจะมีของได้ไง
ตอนเกิดแล้วคุณ
The dragon has spawned. Ally slain.
มังกรเกิดแล้วมาแล้วเนี่ย
อ้าวหลงทาง
Bottom turret is under attack. Ally slain.
เฮ้ยอะไรของมึง เนี่ยเซฟอย่างนี้
Who wants a piece of the
Bottom turret is under
ตั้งแต่
champ?
attack.
มึง
Turret lost.
อย่าตามอย่าตามผมตามไม่เข้าไม่ได้ผมเข้าไปไม่
Enemy
ไอ้ห่
ได้
double kill.
า
Ally slain.
เบื่อมันจริงๆ เลย
Bring it on.
มันเล่นไม่เป็นไหน
ดีแม่งเอาบ้าน
บ้านแตกแล้วน่ะใคร
ล่างแล้วเนี่ย
It's on.
กันเลย
Inhibitor turret is under attack.
ก็มันเล่นโอบเป็นตัวเดียวไงคุณ
Baron Nashor has spawned.
เออ
อ๋อ
มันเล็งที่แท้ทรูเหี้ย
Middle turret is under attack.
เหนื่อยเลยกู
ปวดหัวเล
Turret lost.
ย
ตัวแล้วคุณนรก
อันนี้อันนี้ก็จะได้
ยิงเลยขาย ขายขายไปขายไป
Now it's my turn.
ขาย ขายไป
Ally slain.
สู้เขาคุณตำรวจเดี๋ยวคุณไปก่อน
Who's next?
โอ้โหอยู่สองด้วยนะ
เดี๋ยวผมกำลังไปบวกมาเลยบวกมัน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 
Top turret is under attack.
ตายเข้า
It's on.
ถอยถอยถอยสาม ตัวสามสี่
Middle turret is under attack.
ตัวนะ
ไอ้เหี้ยติดลมวะ
You have slain an enemy.
คุณต้องตีแล้วถ้า ผมติดลมอ่ะ
Top turret is under attack. The enemy team has slain the dragon.
เฮ้ย คุณบิ๊กทำไม เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมสู้คุณก่อน
Who wants a piece of the champ?
Double kill. You have slain an enemy.
เป็นสเต็ปหลบพุ่มหญ้า
เมื่อกี้แม่งเห็นแม่งกด barrier ปุ๊บนึกว่าคุณไม่รอดแล้ว
โอ้ไป แจกยีอีกกู
Who's next?
Ally slain.
ยอมไหม กดยอมไหม กดยอมตอนนี้ยังทัน
ใจเย็นๆเอาทนไว้อดทนไว้อดทนไว้
Surprise!
ถ้าเราไม่แพ้ทุกคนก็จะมีเงินหมื่นห้าเท่า
I'm back.
แต่ถ้ามันยังแจกอย่างนี้อยู่เรื่อยๆอ่ะ ผมว่าฝั่งนู้นน่าจะมีเงินเกินหมื่นห้าไปเยอะ
Did you miss
แต่ของก็เต็มไง
เออของก็ห้าชิ้นเท่ากันนะคุณ
ถ้าเลทเกมก็อยู่ที่จังหวะ
อื ม รอดไป อ่ะโอ้
เขาอาจจะ เทพก็ได้คุณ
โอ้โห
Killing spree. Middle turret is under attack.
ดู formation ฝั่งนู้น
Top turret is under attack.
เล่นจังหวะเข้าแล้วมาดูเซตผม ผมปวดหัวมากๆเลย
กลางลมไว้เห็นเห็นนะเนี่ย
อ๋อพลังเต็ม
Top turret is under attack. Turret lost.
Who wants a piece of the champ?
เฮ้ย
ไอ้คุณรู้จะตาย เซตมึงทำอะไรก็ทำหน่อยแต่
เซตมาว่ะเซต
มาทำไม
เลย
Middle turret is
เซตมาทำไม
มาช่วยว่ะเซตมาช่วย
เซตมาทำไม
โอ้ยไม่น่าฝากความหวังกับมัน
Ally slain.
เลย
Middle turret is under attack. You have been slain.
โอ้โห ยอมเถิดจริง
ไอ้ ตายอีกก
Top turret is under attack.
ู
ทั้งไซส์ทั้งเซตเลย
อย่าฝากความหวัง
Top turret is under attack. Turret lost.
คือมันมีเงินนะแต่มันเล่นไม่เป็น
Inhibitor turret is under attack. Is under attack.
เซตนี่นะมีเงิน คุณดูดีๆเซตตายสิบนะ
มันมีเงินในระดับที่พวกเรามีอ่ะ
มันตายสิบนะ
มันตายสิบไงคือมันมีเงินแต่ฝั่งนู้นมีเงินเยอะกว่าไงเพราะมันแจกไง
It's on.
Inhibitor turret is under attack. Inhibitor turret is under attack. Turret is under attack.
Surprise! Back. Who's next? Bring it on. It's on.
ลองดูลองดูเผื่อเซตมันจะพลิกฟื้นกลับมาได้อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs>
ไปอะเซตอะกลัวแล้วเซตกลัวอีกแล้ว นี่มันโผล่ปูเขาไปฆ่ามันแล้วเนี่ย
Back.
เราสวนกลางดีกว่าให้มันไปล่อ เนี่ยมันมันดึงตัวประกบได้ปล่อยไป
Group. Enemy rampage.
ไม่ไม่ต้องช่วย
ไม่ได้หรอก
ไม่ใช่มัน
ดึงตัวประกอบไม่ได้หรอก
คิงไม่ต้องไปช่วยเลยมึงไม่ไปช่วยเลยนะไอ้คิง มึงไม่ตายวะ
Enemy rampage.
ทำไมโบไม่ตายอ่ะ
Ally slain.
ไม่รู้เหมือนกัน
You have slain an enemy. You have been slain.
ไม่รู้มันกดอะไร
Enemy double kill.
อาจจะแฟดออกไปหรือเปล่าเพราะอยู่ดีก็หายไป
Dragon has spawned.
ติด ติดอันนี้ปะ กำแพงปะ
Enemy killing spree.
มันมีปลายเกิด
Shut down.
ไม่มันมันครึ่งหลอดแป๊บตอนที่มันเอาตีอะผมยิงไม่เข้าเลยอ่ะหรือว่ามันใส่นี่วะ
Ace.
ใส่
เวลามันมีอันติมันจะมีนี่ไง โล่งอะโล่ของจันหน้าป่ะ
Inhibitor turret is under attack. Turret lost.
แล้วเซตแม่งเป็น สุดยอดแห่งความเก่ง
Nexus is under attack.
โอ้โหปลาดาวกระจายแทบไม่เข้าเลย
โอ้ โหใช้อันติโดยที่ไม่ใช้
Nexus is under attack.
skill ต่อ มีที่ไหนเล่นเซฟ
ยังไม่เป็น
ไม่ไม่เป็นชัวร์ล่ะ
It's on.
คือถ้าใช้อันติโดยที่ไม่ใช่ skill ต่อ
แก จริงนะความจริงอ่ะ ใช่ไหมกดเอาตีแล้วก็ปั่นคู่ก็จบแหละ
ใช่ มันต้องใช้ skill ต่อ
อ้าว
ไม่มีมันไม่ตายอีกแล้วเชื่อผม
ตายดิ
Enemy slain.
เนี่ยเห็นไหมถ้ามันลอยอ่ะมันจะได้แต่เมื่อกี้ไม่ได้
มันลอยมันจะมีเกาะไง
เมื่อกี้มันก็ลอยแต่เมื่อกี้มันเหมือนมีโล่จันหน้ามั้งตีไม่เข้าเลย
เมื่อกี้ผมก็ลอย
ลอยสิคุณโดนมั่ว
Now it's my
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซตเจออีกแล้วเซตเจอในป่า
Ready for battle.
ผมก็เจอเหมือนกัน เยอะจังอ่ะ
Ally slain. Enemy double kill.
Bring it on.
เฮ้ย
Ally slain.
อย่าง วะ
Who's next?
อย่าง พวกคุณไม่กันบ้านกันเหรอพวกคุณ
ปล่อยแก เธอ
Enemy turret destroyed.
คุณเหลือกับเซตสองคนไงคุณจะให้ใครช่วย
Inhibitor turret is under attack.
ปล่อยแกเธอครับ
Nexus is under attack. Is unstoppable.
คิวนำไปตั้งขนาดแบบ สิบสองยี่สิบเก้าแล้ว
Nexus is under attack. Nexus is under attack.
เศร้าเลยตอนแรกๆทรงออกมาดีนะ
Defeat.
เจอเซต
ไม่ดีเพราะว่ามาถึงปุ๊บเซตก็วิ่งไปตายแล้ว
จะตายตั้งแต่วันตายไปสามตัวด้วยก็
หมายถึงหมายถึงตอนแรกที่ หมายถึงตอนแรกที่ผม
เซตตายตั้งแต่เริ่ม
โยกไปช่วยคิวอะไรอย่างเงี้ยโยกไปช่วยกดดันเลนกลางเพราะทรงดีนิดนึง ก็นึกว่าจะ เออพอได้ว่ะเรียบร้อย เศร้าเลย
ไอ้ลุงใจดีไม่ธรรมดาว่ะ
เศร้าเลย นี่คุณจะ report เซตนะ
รีพอร์ตว่า
วิ่งไป ตายให้ความช่วยเหลือทีมศัตรู
คุณก็รู้ว่ามันทำไว้
ทำแบบนี้ไม่ดี
บอกคุณให้คุณลำพองใจว่าเอ้ยมึงต้องโดนแบนแน่นอน
เนี่ยคุณคุณเอาคุณอย่าไป ทำลายฝันของ คนอื่นออกสื่อไม่ได้นะ
ผมรู้อันเดียวที่มันมีผลน่ะ
โอเค
ผมลืมบอกคุณมีอันเดียวที่มีผลคือพูดคำหยาบ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเราก็เล่นเต็มที่แล้วเราก็ไม่ได้เล่นแย่ อย่าลืมนะครับ
ใช่
กด subscribe ให้กับ
พอกันเนี่ย
ผมด้วย
ไอ้ลุงใจดีนะครับสะกดด้วย
ตีเก่ง
L U N G J I
ถุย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  ถุย มันเป็นชื่อตัวละครเฉยๆไหม
ไหนใครใครเล่น Jax พิมพ์บอกลุงใจดีข้างล่างด้วยนะ ว่าไอ้ผมเล่นอย่างนี้นะ
ผมเอาไปเล่นตามนี้แล้วครับแล้วก็
ใจดีจะได้รู้
เละเทะเลยครับ
เล่นบิวไหนยังไงสอนลุงใจดีเล่นบ้างเผื่อลุงใจดีเล่น
เอ อหรือว่าแบบมีบิวที่โหดกว่านี้หรือมี
เออ บอกเออ บอกลุงกาก
สเต็ปที่โหดกว่านี้เอามาแชร์มาแชร์
ต้องเล่นแบบไหนพิมพ์หน่อยพิมพ์บอก นะ อย่าลืมไลค์ให้ลุงเขาด้วย subscribe หน่อยลุงเขาอยากได้มีสิบคนแล้วตอนนี้มีอยู่เจ็ดแปดวิ่งอยู่อย่างเงี้ยเจ็ดแปดเจ็ดแปดอยู่อย่างเงี้ย
เออเออผมงงเหมือนกันนะอยู่ดีแม่งเจ็ดเจ็ดปุ๊บเอ้ยมันลบไปหกว่ะ
นะลุงเขาจะได้มีสิบคนเขาอยากมีสิบคนมานานละ
เออ
เออสับให้เขาหน่อย
ไม่สับก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แต่สับเหอะ
<laughs> สับเพอขอร้อง
ได้โปรด
เออขอร้อง
ถือว่าผมขอ
อ้อนวอน
โอเคเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ
เออไปแล้วไปอาบน้ำก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย